สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Changsuek Talk From Home อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับจะพาไปพบกับ สอง นักฟุตบอลพี่น้องนะครับที่ไปค้าแข้งอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับเรามีข้อมูลของ สอง คนนี้น้อยมากนะครับก็คือ สอง พี่น้องตระกูลภูมิลินทร์นะครับจิรภัทรและกฤษณะนะครับข่าวล่าสุดที่เราได้รับมานะครับคือทั้งสองคนนี้ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะฝึกหัดนะครับของสโมสรในลีกเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปทำความรู้จักกับ สอง คนนี้มากขึ้นนะครับกับ Talk From Home อี พี แปด วันนี้นะครับน้องทั้งสองพร้อมอยู่ในสายแล้วไปพูดคุยกับทั้งสองคนเลยครับสวัสดีครับเกมกับการสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวแนะนำตัวกันหน่อยครับแฟนๆช้างศึกหลายคนยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอ้าว
อ่าโอเคผมชื่อเกมนะครับชื่อเล่นชื่อเกมจิรภัทรภูมิรินทร์นะครับผม
อ่าแล้วก็ผมชื่อการชื่อเล่นชื่อการนะกฤษณะการภูมารินทร์ครับ
ครับเกมนี่เป็นกองหน้านะเป็นคนพี่ใช่ไหม
ครับผม
ส่วนการคือผู้รักษาประตู
ใช่ครับ
อืมยูสิบห้า อ่ะ หลายคนอยากรู้มากมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงไปเล่นฟุตบอลที่เยอรมันได้เอาเริ่มจากพื้นเพเลยเราเกิดที่ไทยเหรอหรือว่าเกิดที่เยอรมัน
ก็พ่อผมมาอยู่ที่เยอรมันแล้วไงครับเพราะว่าย่าผมก็มาอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
พ่อก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับแล้วพวกผมก็เกิดที่นี่เหมือนกันก็เลยเตะที่นี่
อืม อ่ะถามการดูบ้างครับ นี่คืออยู่ที่เมืองอะไรกันตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
อืมก็คือเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิดที่นี่เลยครับผม
อืมใครบ้างอยู่กันใครบ้างที่บ้านอยู่กันกี่คน
อยู่กันสี่คนครับพ่อแม่แล้วก็ พี่ผมกับผมครับ
อืมแล้วทำไมถึงเลือกเล่นฟุตบอลกันครับทั้งสองคน
ก็ ตอนแรกพ่อผมก็เตะฟุตบอลมาตั้งนานแล้วไงครับส่วนผมตอนเด็ก
ครับ
ก็เลย อยากเตะบอลเหมือนกัน เราซึ่งน้องผมกับผมชอบเตะบอลด้วยก็เลย อยากพัฒนาไปต่อไปครับก็เลยเตะบอลครับ
อืมอ่ะการครับแล้วทำไมถึงเลือกเล่นผู้รักษาประตูล่ะ คนอื่นก็อาจอยากเล่นกองหน้าอยากเล่นอะไรกันทำไมเราอยากเป็นประตูซะงั้น
ก็ เมื่อก่อนผมแบบอ้วนนะครับแล้วก็ผมก็
อืม
วิ่งไม่ เยอะเหมือนพี่ผมได้ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนที่ผมเข้าแบบเป็นประตูนะครับผมก็กระโดดได้ผมไม่กลัวบอลอะไรเงี้ยครับถึง
อ่า
ผม ผู้รักษาประตูครับ
อ๋อแล้วทำไมเด็กๆอ้วนกินไส้กรอกอะไรบ่อยอย่างเงี้ยเหรออยู่เยอรมัน
ไม่ใช่มีขนมเยอะครับที่มันอร่อยครับ
จุดเปลี่ยนอะไรอยู่ทำไมอยู่ดีตอนนี้ดูยังไงก็ไม่อ้วนเนี่ยแล้วสูงโหร้อยแปดสิบกว่าแล้ว พ่อให้ลดความอ้วนเหรอหรือว่าอะไรยังไง
<laughs> ก็ ก็ใช่ด้วยครับแล้วทีมเขามีแบบภาษาไทยชื่ออะไรนะเขาให้แบบ อืมให้ plan นะครับให้กินสิ่ง
อ่าอ่า
อะไรเราก็ใช่ครับเราก็ต้อง ใช่ <laughs> ก็ต้องกินสิ่งที่เขาให้ทำ
แบบมีมีแบบแบบฝึกซ้อมมีแบบคู่มือโภชนาการอาหารอะไรอย่างนั้นให้ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อืมอ่ะพูดถึงการเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชน เป็นทั้งของฮอฟเฟนไฮม์ใช่ไหมแล้วก็ของแฟรงก์เฟิร์ต เนี่ยโอ้โหเราใส่เสื้ออวดเลยอะฮอฟเฟนไฮม์เลยอะ อ่ะ จับพลัดจับผลูไม่ใช่จับพลัดจับผลูสิต้องบอกว่าเรา เราใช้เขาเรียกว่ามีการคัดเลือกอะไรยังไงทำไมถึงเข้าไปติดทีมเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์ได้ของการ
ตอนแรกเอิ่มผมเล่นที่ทีมเหมือนพี่ผมนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมก็เคยได้มาจากฮอฟเฟนไฮม์ แบบเอิ่ม เขาก็เอ่อมาหาผมแล้วครับ แต่ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ยังไม่ได้อายุเท่า
อืม
เออไม่ได้อายุเยอะมากครับ
ครับ
เขาก็เขาก็เอิ่มมาอีกรอบหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าถ้าผมไม่ไปนะเขาก็จะไม่มาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็
นอกจากฮอฟเฟนไฮม์นี่การมีทีมอื่นมาแบบทาบทามอะไรบ้างไหม
ทีมอื่นเหรอครับมีมีแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มีแบบสตุ๊ตการ์ดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมทำไมถึงเลือกฮอฟเฟนไฮม์ครับพ่อช่วยเลือกหรือว่าเราตัดสินใจเอง
เราตัดสินใจด้วยกันนะครับ เพราะผมเห็นว่าฮอฟเฟนไฮม์ทีม เยาวชนของเขามันดีมากเลยนะครับ
อืมอืม
ก็ผมก็คิดว่าตอนตอนที่ผมไปซ้อมตอนแรกนะผมก็อึ้งเพราะมันแบบ
ครับ
มันแบบใหม่หมดเลยไงครับเขา
อืม
ถ้าถ้าเราซ้อมเขาก็จะตั้งแบบเอ่อกล้องตั้งดูซ้อมผิดทำอะไรผิดเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
จะมาคุยกับเราครับ
ครับร่วมซ้อมกับฮอฟเฟนไฮม์นานยังครับ การ
เพิ่ง ปีหนึ่งอะครับปีหนึ่งได้ครับ
ปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
อือฮึ
อืมมันช่วยแบบเหมือนว่าทำให้เราแบบพัฒนาการของเราแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลยไหมจากเคยเล่นกับสโมสรอื่นแล้วอยู่ดีมาเข้าระบบของฮอฟเฟนไฮม์นี่แล้ว
ก็
อะไรที่คนเน้นมากคนเน้นเรื่องอะไรมาก
ที่เราที่ที่ผมเห็นนะในทีมพี่ผมเขาสมมติเขาไม่ได้ตั้งกล้องแบบเอ่อดูว่าเขาทำอะไรผิดแต่ทีมผมนะเขาก็จะตั้งกล้องไว้เขาก็จะฟิล์มทุกคนนะครับแล้วเขาก็จะแบบเอ่อทำเอาเรารวบรวมด้วยกันแล้วเขาก็จะบอกว่าเราทำอะไรผิดอะไรทำอะไรดีให้ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อืมอืม ครับ อ่ะมาคุยกับเกมมั่ง เอฟ เอส วี แฟรงก์เฟิร์ตนี่เป็นทีมในลีกภูมิภาคของเขาใช่ไหมไม่ใช่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคนละทีมกันนะ
ไม่ใช่ครับมันก็แบบคล้ายๆกันแต่มันแต่ไอ้ทักเกอร์ไอ้ทักแฟรงก์เฟิร์ตเขาก็เก่งกว่านิดนึงแต่เราก็สูสีกันครับ
อ่ะ แล้วเราเข้าไปอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตทีมนี้ได้ยังไงครับอืม
อ๋อก็ใช่ครับตอนแรกผมกับน้องผมเราเล่นด้วยกันไงครับ
อ่ะ
เอ่อซึ่งน้องผมก็ เอ่อมีมีภาษาเยอรมันชื่อว่าสเกล สเกลพี่รู้
เขาแมวมอง
แมวมองใช่แมวมองครับ
อ่าแมวมองแมวมอง
แมวมองมาดูน้องผมกับผมแต่ตอนนั้นผมได้ก่อนแต่ผมไม่ได้ไปไงครับซึ่งเราก็เรียนรู้ว่า
อืม อ่า
ใช่ซึ่งผมเออน้องผมก็ไม่ได้ เอ่อยังไงเขาก็เซ็นไปเลยครับหมายว่าตอนแรกผมก็มี
อ๋อ
มีไอ้แมวมองนะครับจากฮอฟไฮม์แต่ไม่ได้ไปไงครับก็เลย
ครับ อืมแสดงว่าคือเราเล่นกับ เอส เอส วี แฟรงก์เฟิร์ตมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม อยู่ในอะคาเดมี่
ก็ เข้าสามปีแล้วครับผม
อืม
ปีปีที่สามใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะแบบ ไปฝึกฟุตบอลกับพวกอะคาเดมี่ ใครเป็นคนสอนบอลให้เราคุณพ่อเหรอ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็คุณพ่อทุกวันเลยครับ
อ่า อ่า
ผมซ้อมกับคุณพ่อทุกวันกับน้องผมครับซึ่งผมเป็นกองหน้าแล้วน้องเป็นโก
อ่า
ก็เลยดีเลยครับ
อ๋อซ้อมมายังไงสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เรา ก็ขับไปสนามบอลนะที่นี่มีสนามบอลไม่ได้เหมือนที่เมืองไทยครับไม่ได้ใช่
อืม
เลยซ้อมได้ทั่วไปครับ
เออลืมถามเลยเชียร์ทีมอะไรกัน
ผมผมกับพี่ผมเชียร์ทีมลิเวอร์พูลครับเพราะ
อ้าวโอ้โหดีเลยอย่างนี้คุยกันได้ยาวๆ
เราชอบ
<laughs>
<laughs> เยอรมันอ่ะในเยอรมันอ่ะ
ผมชอบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหรือไบเอิร์นมิวนิกครับ
อือฮึ
อืม การอ่ะการก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเลือกไบเอิร์นมิวนิกหรือดอร์ทมุนด์นะผมชอบดอร์ทมุนด์เยอะกว่าครับเพราะ
อืม
เขาปั้นเขาปั้นแบบคนที่ยังไม่ได้อายุเยอะมากเลยครับ
ดาวรุ่งอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
อืม
อือฮึ
แล้วเคยมีประสบการณ์ไปดูบูเดสลีกาที่สนามยังครับ
มีครับเอ่อในทีมผมนะครับผมก็ก็เป็นชื่ออะไรเด็กที่โยนบอลเข้าไปครับแล้วผมก็เคย
อืม อ๋อเป็นบอลบอย
ใช่ครับบอลบอยครับแล้วก็ผมก็เคยเอ่อมี เอ่อ มีแบบเอ่อ Möglichkeit
โอกาส
มีโอกาสเป็นบอลบอยได้ให้ฮอฟเฟนไฮม์กับเอ่อเอ่อดอร์ทมุนด์นะครับ
อ่า
แล้วก็ผมก็เคยใช่แบบคุยกับที่รู้จักเจดนแซนโชบอกครับสมมติเงี้ยก็คุยแบบนี้
อ๋อ ซันโชนะเจดอนซันโช
ครับ
อ่า อ๋อเออเออเจ๋งเกมอ่ะเกมมีโอกาสเป็นบอลบอลอะไรบ้างเปล่า
ก็ เอ่อเคยนะครับตอนเด็กก็เคยไปโยนบอลเป็นบอลบอยให้ กับทีมแฟรงก์เฟิร์ตครับ
อ่า
อ่า ครับผมแค่นี้แหละครับ
อ๋อเอาพูดเรื่องทั่วไปบ้างดีกว่าตอนนี้ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเป็นไงบ้างเรื่องโควิด สิบเก้า เรื่องอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ในเมือง
ก็
ก็
ธรรมดา
นี่เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วครับนี่ก็เข้ากินไปร้านร้านอะไรก็ได้หมายถึงว่า
อืม
อือฮึ
กินข้าวที่ร้านก็ได้อะไรแบบนี้แต่ต้องใส่หน้ากากหรือต้องเขียนชื่อเขา
อ๋อ อืมอืม
ใช่ครับ
ยังไปไป training ที่ที่สนามไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
มัน training เอ่อ ที่สนามได้นะครับแต่เราไม่ได้ training กับเอ่อเยาวชนของเราครับ
ใช่
อ๋อ ก็ต้องรออีกสักระยะนะ
ครับ
ไอ้การการ
ครับไม่ได้ยินนะ
ทำไมถึงสูงอย่าง
ไม่รู้ครับผมที่นี่ผมดื่มนมเยอะครับแล้วก็ผมพ่อผมให้บอกว่าให้ดื่มนมเยอะแล้วก็ไปแล้วก็ไปโหนตัวครับ
อ๋อ
รู้จักว่า
อืม เกมมาเกมที่สูงเท่าไหร่
เมตรแปดสิบประมาณนะครับเมตรแปดสิบ
โอ้ยก็พอกันนะ
ครับผม
อ๋อเออมีเพื่อนฝากถามมาเพื่อนพี่ฝากถามมาว่าอุปสรรคในการเล่นที่เยอรมันคืออะไร หมายว่าการในการฝึกซ้อม
อุปสรรค
อืม
มัน <laughs> พวกผมไม่เข้าใจครับเออ
อ๋ออะไรที่แบบลำบากอะลำบากอะ obstacle อะ
อ่าลำบากครับ
อืม มีแบบว่าเราเป็นเอเชียเป็น Asian อย่างเงี้ยพอไปเล่นกับ ยุโรปอย่างเงี้ยเขาแบบมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมไม่ยอมรับอะไรเงี้ย
อ๋อไม่นะครับสมมติถ้าเราเตะกับพวกเขานะมันไม่ได้คิดว่าผมพวกผมเป็นเอเชียหรืออะไรมันก็
มันไม่ได้ต่างกันเยอะมากครับ
ใช่ไหมครับผมใช่ ก็เลย
อืม
ครับผม
มันแค่บางคนที่เด็กเยอรมันนะเขาเขาสูงมากเลยครับเหมือนผู้เหมือนกับตัวของเขานะเขาสูงเมตรแปดเออเมตร
ครับ
เขา
เก้าเจ็ดแล้วครับ
อืมโอ้โห
ใช่ครับที่นี่เขา
อายุอะ
กันหนึ่งเมตรแปดสิบถึงหนึ่งเมตรเก้าสิบประมาณขนาด
ใช่ครับ อือฮึ
อืมอ่ะขออีกคำถาม เขาเรียกว่าสไตล์การเล่นของทั้งคู่เนี่ยเปรียบเสมือนนะครับเปรียบเปรียบเทียบกับนักบอลอาชีพอ่ะ
อือฮึ
เหมือนใครอ่าเล่นสไตล์ใครสไตล์ไหนอ่าเผื่อแบบแฟนๆบ้านเราอยากรู้อะไรเงี้ย
เริ่มเริ่ม
ผมเหรอครับผมเป็นแบบสไตล์รู้จักโอลิเวอร์คาห์นป่ะครับ
อ่า โอ้ รู้จัก
ผมแบบถ้าถ้าถ้าผมอยู่ในแมตช์นะครับผมก็จะแบบ
อ่า
แบบดังนะครับแบบ
ขึงขังเลยอะฮะ
เจลลี่ ใช่ครับ
อืมอ่าสมมุติว่าเกมสกัดบอลพลาดไหนเราสวมบทโอลิเวอร์คาห์นดิ
ยังไงนะครับ
เนี่ยสมมุติว่าเกมสกัดบอลพลาดอ่ะการ สวมบทเป็นโอลิเวอร์คาห์นหน่อยดิ
อ่าแบบผมก็แบบจะ เอ่อชื่ออะไรแบบ ตะโกนนะครับแบบ
อ่าเอาเลยเอาเลยตะโกนเลยตะโกนใส่พี่เลย
แบบ ตะโกน ตะ <laughs> มัน
โตเลยแต่ว่า
ตะโกนยากอะแบบ <laughs> แบบแบบ ผมก็จะบอกเอ่อชื่ออะไรแบบเฮ้ยทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรแล้วก็ผมก็จะ
อ่า ดีดีเดี๋ยวคอยดูก็จริงๆก็สไตล์คล้ายๆกับจริงพี่กวินก็มีมีแบบมีโมมี feel แบบนั้นเหมือนกันนะ อ่าขึงขังแบบตะโกนสั่งกองหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ก็
ดีดีดี keep ไว้ keep ไว้ อ่ะส่วนเกมล่ะเกมสสไตล์ประมาณไหน
เอ่อ ผมคิดว่าเล่นแบบบ๊อบบี้ฟิมิโน่ครับหรือสลาตาน
อ๋อเฟอร์มิโน อ๋อสลาตันเจ็บอยู่อย่าไปเอาเอาตอนนี้เอาเฟอร์มิโนก่อนแล้วกันลิเวอร์พูลเด็กหงส์ด้วย
ใช่ครับที่ ครับ
ก็คือเป็นสไตล์ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าอะไรประมาณนั้นป่ะเป็นแบบ
ผมก็
ที่
ครับก็
มาเล่นต่ำ
ใช่ผมได้สองสไตล์ครับหมายถึงว่า
อืม
เล่นเป็นแบบ กองหน้าแบบ ตัวเก้าหมายถึงว่าเหมือน เหมือนใครอ่ะเหมือนโรนัลโดลีมาแต่ก่อน
อ่าอ่า
หรือผมอาจจะกลับมาข้างหลังได้เล่นแบบคล้ายๆเหมือนฟีมิโน่ครับผมก็เลยกลับมาหลังอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันใช่ครับ
อืม โอเค ได้แล้วเคยเห็นรูปว่าเราเคยได้มีโอกาส ถ่ายรูปกับอดีตโค้ชทีมชาติไทย พี่แบนทศตวรรณศรีปานไปตรงนั้นรูปนั้นมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ตอนนั้น <laughs> ผมไป พวกผมก็ไปพักที่เมืองไทยครับไปอยู่ โรงแรมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วนะครับแล้วก็พอดีเราไปห้องฟิตเนสมาครับ
อืม
เราจะไป
แล้วก็
ครับ
วิ่งนะ
ใช่ก็เจอพี่เขาครับเราก็ขอถ่ายรูปได้ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมผมไม่รู้จักน้องนะครับแต่ตอนที่ตอนที่พ่อผมเขา
อ้าว อ่า
พ่อผมอธิบายว่าคือใครนะครับผมผมแบบอึ้งเลยครับ
อืม แสดงว่าเราแทบจะไม่มีโอกาสได้ดูฟุตบอลไทยเลยใช่ไหม
ก็ตอนแรกก็ไม่มีนะครับพอดีที่นี่มันไม่ค่อยฉายทีมไทยครับผมก็เลยไม่ค่อยดูแต่ผมก็มีไอดอลไทยเหมือนกันนะครับผม
อืม อืม
ก็มีพี่ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็พี่
อืม
เจชนาธิปครับผม
อืมอ่ะของการล่ะของการล่ะ
ของผมก็ผมก็ ดูพี่กวินนะครับเพราะ
อ่า
ที่ที่นู่นเขาเรียกพี่กวินกวินบินได้
อ่าใช่ใช่
แล้วที่นี่เราเอ่อเรียกผมหมูบินได้ครับเพราะเมื่อก่อนผมอ้วนไงครับ
<laughs> ใครตั้งฉายานี้ใครตั้งหมูบินได้เนี่ย
พ่อผมอะครับ
อ๋อ คุณพ่ออยู่อยู่ไหมเนี่ยอยากให้คุณพ่อมาแจมด้วยเนี่ย
ว่าเดี๋ยวพ่อผมก็มาครับแต่ สักพักหนึ่งครับห้านาทีสิบนาที
อ๋อ แล้วพูดถึง ฟุตบอลไทยเนี่ยเราเรามีความเขาเรียกว่าอะไรได้มีโอกาสดูมีอะไรน้อยมากเลยใช่ไหมที่นู่นไม่ค่อยมีข่าวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลย
คืออ่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนั้นเราโพสต์ข่าวเกี่ยวกับสองคนนี้แหละในเพจของเรา เออแล้วน้องนี่มาตอบเองเลยฮะ
<laughs> แต่
<laughs>
ตอนที่เราได้ได้ข่าวนะผมตอนนั้นยังไม่ได้รู้เลยครับ
อ่า
อือฮึ
ก็แบบอึ้งครับพวกน้องผมกับ
อืม
มันแบบโอ้โห อะไร ยังไม่เคย
<laughs>
ไม่เคยแบบ มีข่าวแบบนี้ด้วยครับมี
เออ
มีคนอ่ะใช่ก็เลยแบบ ตอนนั้นผมแบบภาษาไทยเป็นอะไรภาษาอังกฤษมันชื่อว่า appreciate
อ่าประทับใจอะไรประมาณนี้
เอ่อ ใช่ครับ
อือฮึ
อ่า แล้วเป้าหมายของเราล่ะจุดมุ่งหมาย อ่า อยากเล่นอยู่ในเยอรมันถึงระดับไหน อนาคตแบบเอ้ยนี่เราสัญชาติไทยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออนาคตถ้าแบบทีมชาติไทยสมมติตอนนี้เราอายุประมาณสิบห้า สิบหก ถ้าพวก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า เรียกตัวไปนี่พร้อมไหม
โอ้โห
โค้ชทีมชาติด้วย
ก็ รู้อยู่แล้วครับแต่ผมกับน้องผมไม่ได้คิดว่าเก่งขนาดนั้นก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ก็เลยขอให้ติดที่นี่ก่อนติดบุนเดสลีกาให้ได้แล้วถึง คุยกันได้ต่อครับ
อ่าฮะ
อืมคือสมมติคือความคืออยากแบบไปให้สุดอยากเล่นในบุนเดสลีกาให้ได้อะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืม อ่ะ อยากให้ลองแชร์หน่อยว่าสมมุติว่าถ้าใครอยากจะไปลองฝึกฟุตบอลที่ต่างประเทศมั่งมันต้องมีอะไรที่คิดว่ามันสำคัญ
เอ่อ
ถ้าได้โอกาสแบบพวกเราอ่า
ต้องมีวินัย ใช่วินัยสำคัญสุดเลยครับไม่มีพรสวรรค์มีแต่พรพรแสวงครับ
ใช่ครับ
อืม
ต้อง ฝึกซ้อมทุกวันให้ได้ครับแต่มันสมมติวันหนึ่งไม่ได้ก็ต้องมีสักวันหนึ่งจะได้ครับต้องซ้อมไปเรื่อยๆครับไม่ได้
อือฮึ
การล่ะของการล่ะ พี่แย่งพูดมาแล้วเหรอที่เราจะพูด
นี่นะ <laughs> ก็
<laughs>
ใช่ครับมัน ในที่ที่เห็นในทีมผมนะครับมันเขาไม่ได้ดูแบบพรสวรรค์เขาแค่ดูพรแสวงเพราะเขาจะดูว่าเราจะไปซ้อมคนเดียวว่าอะไรเงี้ยเราจะทำอะไรให้คนเดียวว่าแบบไปเล่นเวทหรืออะไรเงี้ยครับสมมติหรือซ้อมท้องอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแล้วเขาก็จะเอาคนที่มีพรแสวงเยอะกว่าที่มีพรสวรรค์นะครับ
อืมก็คือเรื่องพรแสวงเรื่องแบบระเบียบวินัยสำคัญมากเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผม
การเล่นที่ต่างประเทศอ่าเดี๋ยวได้ข่าวว่าจะต้องมีไป ซ้อมกันต่อใช่ไหมสองคน
ใช่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราซ้อมต่อ
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ขอให้ เอ่อ พวกพี่ชาวชาวไทยนะครับมาติดต่อเราแล้วก็พวกผมจะสู้อีกต่อไปจะได้
เป็น
อ่า
เป็น
คนไทยคนแรกที่เล่นที่บุนเดสลีกาครับ
สุดยอดไม่ต้องรีบกลับอยู่ยาวๆ ไว้มาตอนทีมชาติแข่ง
โอ้ครับผมพวกผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
นะ โอเคก็เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงนะครับในฐานะของทีมงานช้างศึกนะอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆทั้งเกมและการไปพักนะครับ แล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาส ดีๆแบบนี้เดี๋ยวโทรคุยกันใหม่นะ
ครับ
ครับผม
อ่าสมมติได้ลงเล่นอะไรหรือกลับมาเล่นทีมชาติอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่อีกรอบ
ครับผม
โอเคอ่าก็ stay home stay safe นะครับ
ครับ
อยู่บ้านไปออกไปไหนใส่แมสด้วย
ใช่นี่พี่ฟรีแล้วครับ
โอเคอ่าไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับเกมและการสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าช่วงเวลาสั้นๆวันนี้นะครับที่เราได้คุยกับน้องการและก็น้องเกมนะครับจะทำให้เราได้รู้จักกับสองพี่น้องตระกูลภูมิรินทร์มากขึ้นนะครับซึ่งเป้าหมายของเขาทั้งคู่ครับแน่นอนครับเมื่อกี้อย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่าทั้งสองตั้งเป้าจะเป็นคนไทยคนแรกนะครับหรือว่าเป็นคนไทยสองคนแรกที่ได้เล่นในบูเดสลีกานะครับยังไงแฟนๆช้างศึกของเรานะครับก็ขอติดตามให้กำลังใจน้องการและน้องเกมกันได้นะครับก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะครับสำหรับนักฟุตบอลลูกครึ่งนะครับที่ไปค้าแข้งอยู่ยังต่างแดนนะครับยังไงทีมงานช้างศึกของเราครับจะพยายาม ติดต่อมาให้แฟนๆช้างศึกได้รู้จักมักจีหลายๆหลายๆคนกันเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ามีช่องทางไหนมีใครดาวรุ่งคนไหนที่แฟนๆช้างศึกอยากให้เราไปเจาะลึกไปพูดคุยนะครับยังไงก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับเราจะพยายามไปเสาะหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับ Talk From Home อี พี แปด แล้วนะครับน้องแนทอนักรุ่งวาวรวมถึงทีมงานช้างศึกทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ